สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชี่ตำหนิโหดนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเป็นไข่คุเดทามะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะ ตาลอกอะไรหน้าขาด แล้วก็ขาตรงนี้ขาด แล้วก็จาน แล้วก็อันนี้นะ แล้วก็จะเป็นพีช อันนี้ก็ตำหนิก็ประมาณนี้นะ ซูมดูเอาเอง แล้วก็ชิ้นเซอร์ไพรส์สองชิ้น ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ใช่แล้วก็คือเป็นสตรอเบอรี่ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ออกก่อนนะ เป็นสตรอเบอรี่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจ แพ็กเกจอาจยับนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจประมาณนี้ แล้วก็ราคาก็ตามนี้เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ อุ้ยถุง เดี๋ยวบีบให้ดู แบบตำหนิก็ ประมาณนี้ ตำหนิ อันนี้บีบเบาๆนะคะ กลัวมันจะหัก เพราะว่าอันนี้แบบสกุชี่ของพี่ครีมนะ ตามจริงมันก็มีอีกชิ้นนะคะ ตำหนิมันโหดมากแบบขาด ไปเลย ต่อไปชิ้นต่อไป ก็นี่เลย อันนี้เพิ่งแกะพัสดุได้มาจากอันนี้ ก็จะเป็นแมวนะคะ แมวของชวา เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูกันเลย อันนี้พี่ครีมก็สั่งมานะ นี่แพ็กเกจปิดไม่ได้นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็จะหยิบออกมาให้ดู อันนี้เป็นกลิ่นเหมือนลูกอมชนิดหนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวขอไปดูถุงก่อน เออ
Stop เหรอ
นี่ เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจของ